สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะครับผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวของซีซั่นที่สอง part สองของนิยาย Fracture โดย main หลักของ part นี้นะครับก็จะเป็นการทำสงครามระหว่าง Nether และก็ The End การทำสงครามครั้งนี้นะครับบทจะปูมาตั้งแต่ซีซั่นสอง part หนึ่งถ้าใครยังไม่เคยดู part ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ขอแนะนำให้ไปดูก่อน และสำหรับคนที่ดูมาแล้วนะครับ Let's go เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกันครับใน part ที่แล้วนะครับเราได้ตัดจบไปที่นาอูสสามารถขึ้นครองบัลลังก์เป็นราชา Nether ได้สำเร็จ ภาพก็ได้ตัดมาที่โลก Overworld ณเมืองฟอสบอร์นเซอร์แพทริกสเตลล่าและเลนได้พูดถึงหมู่บ้านหนึ่งที่มีการฝึกศาสตร์ลึกลับ และหมู่บ้านนั้นนะครับก็มีชื่อว่าหมู่บ้านโคเวนโดยหมู่บ้านโคเวนเนี่ยเป็นที่ที่สเตลล่าแนะนำให้เลนไปเพื่อล้างคำสาปเลนติดคำสาปมาตอนไหนและติดได้อย่างไรเลนนะครับได้ติดคำสาปมาตั้งแต่ที่เขาอยู่ใน Nether และเขาได้สู้กับนาอูสและสาเหตุที่เขาได้โดนคำสาปนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาโดน ruby thorn ของนาอูสแทงซึ่งความคิดที่จะไปหมู่บ้านโคเวนนะครับถูกแพทริกขัดแย้งนั่นก็เพราะแพทริกนะครับกลัวว่าสเตลล่าและเลนเนี่ยจะไปเจอกับอันตราย แต่กระนั้นเลนนะครับก็ได้ยืนยันเสียงแข็งว่าเขาจะไป และสัญญากับแพทริกว่าเลนและสเตลล่าจะกลับมาด้วยความปลอดภัย สุดท้ายนะครับแพทริกก็ได้ปล่อยสองคนนี้ไป และเวลาเดินทางก็ได้มาถึงเซอร์แพทริกและเลดี้อซูล่าเฝ้าดูเลนและสเตลล่าออกเดินทาง ทั้งคู่เดินผ่านภูมิประเทศและซากปรักหักพังต่างๆ ระหว่างเดินทาง แต่ในระหว่างทางนั้นเอง อาการป่วยของเลนกลับแย่ลง ทั้งคู่ได้ตั้งค่ายพักแรมในตอนกลางคืน แต่ในระหว่างที่พักผ่อนนั้นเอง ค่ายพักแรมกลับถูกซอมบี้และ skeleton ซุ่มโจมตี และสเตลล่าและเลนก็ได้เปิดฉากการต่อสู้ แต่ด้วยความที่มันเป็นแค่ซอมบี้และก็ skeleton ไม่ได้เยอะมากอะครับ ทั้งคู่ก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย หลังจากสู้เสร็จอาการของเลนก็ได้กำเริบอีกครั้ง ในตอนนี้ตาของเลนแดงฉานราวกับเป็นซอมบี้เลยครับ ทั้งคู่เลยรีบออกเดินทางเพราะอาการของเลนในตอนนี้มันแย่มากแล้ว สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้เดินทางมาถึงที่ทางเข้าหมู่บ้าน เลนได้ล้มตัวลงนอนอีกครั้งเพราะอาการของเขานั้นกำเริบหนักแล้ว สุดท้ายสเตลล่าก็ต้องจำใจทิ้งเลนไว้ที่หน้าหมู่บ้าน สเตลล่าได้เข้าไปที่หมู่บ้านคนเดียวแล้วเธอคิดว่าสภาพในหมู่บ้านนั้นมันแปลกๆ และเธอก็ได้มาทราบในภายหลังนะครับว่าแม่มดที่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับถูกฆ่าตาย และทันใดนั้นเองมือสังหารก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าอินเฟอร์เนียไอ้เจ้าตัวนี้นะครับจะมีบทในสงครามระหว่าง Nether แล้วก็ The End เป็นถึงระดับผู้บัญชาการกองทัพ Nether Horde เลยครับ เอานี่ผมเผลอ spoil เนี่ยว่าการต่อสู้นี้ไอ้เจ้านี่จะไม่ตาย โอเคครับช่างมันละกัน การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น อินเฟอร์เนียเป็นฝ่ายเข้าจู่โจมสเตลล่าก่อน แต่ในขณะเดียวกันนั้นเองสเตลล่าก็ได้ใช้เวทมนต์กางโล่ป้องกันออกมา แต่เจ้าอินเฟอร์เนียครับโจมตีแบบไม่สนเกราะเลยอะในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้นั้นอินเฟอร์เนียอัดสเตลล่าอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ สุดท้ายสเตลล่าก็ได้ตอบโต้โดยการใช้เวทมนต์ของเธอ ทั้งการปล่อยดาบบินได้ให้ไปแทงอินเฟอร์เนียสแล้วก็การยิงลำแสงสีขาวใส่อินเฟอร์เนียสครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ตอบโต้นะสเตลล่าก็ได้พลาดท่าให้กับอินเฟอร์เนียสสเตลล่าได้ล้มลงและอินเฟอร์เนียสเตรียมที่จะเข้ามาปิดฉากทันใดนั้นเองสเตลล่าได้ทำการเรียก Nether Portal ออกมาทำให้อินเฟอร์เนียสพุ่งเข้าไปที่ Nether Portal เลยครับและการต่อสู้ก็ได้จบลงเพราะอินเฟอร์เนียสได้ถูกส่งไปที่ Nether แล้ว หลังจากสู้เสร็จสเตลล่าก็ได้ทำการเดินตามหาคัมภีร์ลบคำสาปในหมู่บ้าน และเธอก็ได้เจอมันครับ แล้วก็เอาเจ้าคัมภีร์นี้แหละครับไปรักษาเลนที่ใกล้จะตาย สุดท้าย สเตลล่าก็สามารถช่วยถอนคำสาปจากเลนได้ครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะจบลงเพียงเท่านี้ สรุปก็คือเลนหายกลับมาเป็นปกติแล้วครับ ในตอนต่อไปที่ผมจะมาเล่านะครับนั่นก็คือตอนที่ The End สู้กับ Nether ไอตอนที่ The End สู้กับ Nether นะครับผมขออนุญาตเอาคลิปเก่ามา rerun อีกครั้ง นั่นก็เพราะว่าไอตอนนี้ครับผมเคยอัดคลิปลง YouTube ไปแล้ว แต่ว่าอารมณ์ในการเล่าเรื่องนะครับมันจะไม่ใช่แบบนี้ แบบว่าไม่ได้กระฉับกระเฉงอะครับจะมีความเนิบนาบนิดนึงนะแต่ไม่ต้องห่วงครับข้อมูลครบแน่นอน โอเคมาพูดจบแล้วนะครับก็เชิญไปฟังกันได้เลยครับสำหรับตอน Nether versus The End ณที่ New Dragon Spike ลอร์ดวอร์ดัตยืนกรานกับซีรีสว่าเขาไม่อยากทำสงครามกับเหล่า Nether เพราะว่าเขารู้ดีว่ากองทัพ Nether นั้นแข็งแกร่งมาก เรียกได้ว่าลอร์ดวอร์ดัตนั้นยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เจอกองทัพ Nether เลย แต่ซีรีสก็อธิบายไปว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อชัยชนะแต่อย่างใด แต่ทำไปเพื่อซื้อเวลาให้ The Last Ender Watcher หรือว่าพระเอกของเรานั่นเอง ซีรีสรู้อยู่แล้วว่าสงครามในครั้งนี้เธอต้องแพ้ เพราะว่าพลังของราชา Nether นั้นมาไร้ขีดจำกัดแล้วในตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าตัวละครไหนชื่ออะไรบ้าง ไม่นานครับขอเวลาแค่แป๊บเดียว โดยเราจะเริ่มจากฝั่ง The End นะครับ The End นะครับนำทัพมาโดยซีรีสวอร์ดัตและก็ซีกาเนียสามคนนี้ก็คือ The Ender Watcher ไปกันต่อกับโลก Nether โลก Nether นะครับจะมาในกลุ่มของ Nether Horde ที่นำมาโดยราชานรกนาอูสฮอกเวิร์ดอินฟอเนียสและก็คาร์ลอสโอเค มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับเล่าถึงการประชุมที่ Dragon Spike เดี๋ยวเราจะไปที่ Nether กันบ้าง ในตอนนี้นะครับราชานาอูสได้ใช้ความสามารถเวทมนต์ที่เพิ่งค้นพบมาเพื่อเปิดประตูที่มีชื่อว่า Nether End Gateway โดยไอ้เจ้าประตูมิตินี้นะครับใหญ่พอสำหรับการส่งกองทัพทั้งหมดนะครับเพื่อเข้าไปบุกที่ The End ได้ โดยนาอูสนะครับจะบุกครั้งแรกโดยการใช้ Pigman และก็ Wither Skeleton แต่ในขณะเดียวกันเหล่า Ender Watcher ก็จัดทัพเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบในครั้งนี้แล้ว คนที่เปิดฉากโจมตีเป็นคนแรกในสงครามนี้นะครับนั่นก็คือซีรีสซีรีได้โจมตี Wither Skeleton ชุดแรกด้วยดาบ Ender Great Sword โดยเจ้าดาบ Ender Great Sword นะครับมันจะมีเป็นลักษณะดาบใหญ่สีดำ โดยเกร็ดความรู้นะครับดาบนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาบ Standard Great Sword จาก Dark Souls สอง แล้วก็ Dark Souls สาม ซึ่งในภายหลังนะครับไอ้เจ้าดาบเล่มนี้นะครับจะถูกส่งต่อให้กับเลนพระเอกของเรา โอเค ตัดภาพมาที่สงครามกันต่อครับ ในตอนนี้นะครับ Ender Dragon และก็ซีกาเนียพร้อมด้วย Enderman สามารถที่จะจัดการและเอาชนะเหล่า Pigman และก็ Wither Skeleton จำนวนมากที่มาถึง The End เป็นกลุ่มแรกได้สำเร็จ จึงทำให้นาอูดส่งกองทัพของเขาเข้ามาเพิ่มทำให้ Enderman จำนวนมากต้องเข้าต่อสู้กับ Pigman และ Wither Skeleton อีกครั้ง ในการต่อสู้ครั้งนี้เหล่า Enderman ไม่ได้โจมตีโดยการใช้มือตีเหมือนกับในเกม แต่โจมตีโดยใช้ดาบสองคมสีขาวที่คล้ายกับดาบที่ซีรีส์ใช้เล่มนี้เลยครับเมื่อ Pigman และ Wither Skeleton เริ่มเข้ามาใน The End เป็นจำนวนมาก ทำให้การต่อสู้นั้นยืดเยื้อขึ้นไปเรื่อยๆ และในขณะเดียวกันนั้น ราชานาอูสและนายพลฮอกเวิร์สได้ข้ามประตูมิติมาเพื่อเข้าสู่สนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนเข้ามาในโลก The End ได้ไม่นาน นาอูสและฮอกเวิร์สได้เล็งเป้าหมายแรกไปที่ Ender Dragon โดยนาอูส teleport ไปด้านบนและสร้างความเสียหายให้กับปีกของมังกรด้วยสายฟ้าของเขา ในขณะเดียวกันนั้น นายพลฮอกเวิร์สหลบและบล็อกการโจมตีของมังกรได้ด้วยโล่ และก็ใช้ดาบเพชรของเขานี่แหละในการโจมตีสวนกลับมังกรเข้าไปที่คอ และในจังหวะสุดท้าย นาอูสก็สามารถสังหาร Ender Dragon ด้วย Ruby Thorn ไม้เท้าสีแดงยาวของเขานั่นเอง โดยไอ้เจ้า Ruby Thorn นะครับเป็นไม้เท้าสีแดงยาวที่มีปลายสีแดงและก็หนามสีดำทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง ความสามารถของเจ้าไม้เท้านี้นะครับ เจ้าไม้เท้านี้นะครับสามารถทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้เวทมนต์ในการ teleport ได้ และสามารถสาปแช่งด้วยคำสาป Wither Heart ได้อีกด้วย โดยมันจะทำให้ผู้ที่ถูกสาปนะครับเนื้อหนังเน่าเปื่อยไปจนถึงกระดูก แต่มันไม่ได้ทำให้ผู้ถูกสาปตายครับ มันทำให้ผู้ถูกสาปกลายเป็น Wither แทน ไอ้เจ้านาอูสก็โดนคำสาปนี้นี่แหละครับ ตอนแรกมันก็เป็นคนธรรมดา แต่พอโดนคำสาปมันก็กลายเป็นโครงกระดูกเลย แล้วก็ไต่เต้าขึ้นเป็นราชาเนเธอร์ โอเค มาต่อกันที่สงครามกันต่อครับ หลังจากที่นาอูสและฮอกเวิร์สสามารถสังหาร Ender Dragon ได้สำเร็จ เหล่าผู้ติดตามของนาอูสอย่างคาร์ลอสและก็อินเฟเนียได้นำทัพพิกเมน Wither Skeleton และก็แก๊สเข้ามาสมทบเพิ่ม ไอ้เจ้าอินเฟเนียนะครับได้สั่งให้แก๊สยิงลูกไฟไปที่ Enderman หลายตัวรวมถึงวอร์ดัตด้วย เมื่อซีรีสเห็นวอร์ดัตกำลังตกอยู่ในอันตรายซีรีสก็เลยพยายามที่จะเข้ามาช่วย แต่ถูกอินเฟเนียขัดขวางไว้ได้ก่อนอินเฟเนียโจมตีซีรีสด้วยลูกไฟ และพยายามจะใช้เวทมนต์ในการเผาเธอซีรีสถูกเวทมนต์ของอินเฟเนียเผาจนหน้ากากของเธอแตก และเมื่อซีรีสสามารถเข้าถึงตัวของอินเฟเนียได้ เธอก็โจมตีด้วย Ender Great Sword และใช้หมัดของเธอในการโจมตีและเหวี่ยงเขาเข้าลงไปใน Void และเมื่อซีรีสสามารถจัดการกับอินเฟเนียได้สำเร็จ ในตอนนี้กองทัพอีกชุดของนาอูสก็ได้มาถึงสนามรบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ดราก้อนสไปค์ก็จะล่มสลายเต็มทีแล้ว เพราะว่าทุกคนนอกจากซีรีสนั้นพ่ายแพ้หมดเลย ในตอนนี้นะครับดราก้อนสไปค์เป็นเหมือนกับที่ลอร์ดวอร์ดัตพูดไว้ในตอนแรกไม่มีผิด ลอร์ดวอร์ดัตนั้นได้บอกว่าทัพเนเธอร์มีความแข็งแกร่งมาก ในศึกครั้งนี้ The End ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะเลย ผมก็ไม่คิดนะว่ามันจะขาดขนาดนี้แบบ ไอ้พวกขุนพลปีศาจที่มาจากเนเธอร์มันแบบไม่มีริ้วรอยอะไรเลยคือทำอะไรพวกเนเธอร์ไม่ได้เลยครับ จะมีก็แต่ซีรีส์นี่แหละครับที่สามารถส่งอินเฟเนียไปที่วอยได้ ความหวังสุดท้ายของดราก้อนสไปก็คือซีรีส์คนเดียวละตอนนี้เพราะวอร์ดัตและเซกาเนียได้พ่ายแพ้ลงไปแล้ว ซีรีสได้ใช้พลังของเอนเดอร์เพล่าเพื่อซ่อนสิ่งประดิษฐ์ที่ต้องให้พระเอกไว้ในหีบเอนเดอร์ และไม่นาน นาอูสก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าซีรีสเพื่อที่จะขโมยสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ในหีบ และต้องการให้ซีรีสนั้นยอมแพ้และมาเป็นพวกของเขาด้วย แต่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าซีรีสนั้นไม่ยอมแพ้ เธอได้เข้าสู้ตัวต่อตัวกับนาอูส ซีรีสได้เข้าไปเปิดนาอูสก่อนเธอสามารถโจมตีได้ สองถึงสาม ครั้งก่อนที่จะถูก skill หนามของนาอูสแทง เธอได้ตกเป็นเหยื่อของการโจมตีด้วยสายฟ้าครั้งแล้วครั้งเล่า ซีรีสไม่สามารถที่จะตอบโต้ราชาเนเธอร์อย่างนาอูสได้เลย เธอป้องกันการโจมตีครั้งสุดท้ายอย่างสิ้นหวัง สุดท้าย เธอก็ได้พ่ายแพ้กับราชาเนเธอร์ ในขณะที่ซีรีสนอนรับชะตากรรมของเธอ ทันใดนั้นเองซิกาเนียก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาได้ทำการ teleport ไปที่หีบแล้วก็คว้ามัน แล้วก็ได้ทำการ teleport อีกทีเพื่อไปยังหมู่บ้านโคเว่น หมู่บ้านโคเว่นนะครับจะตั้งอยู่ที่ Overworld คือแม่ง teleport ข้ามโลกเลยอะจากโลก The End ไปโลก Overworld ถ้าให้นึกภาพ Overworld ง่ายๆนะครับโลก Overworld นะครับมันก็คือเป็นโลก Minecraft ที่เราเล่นกันนั่นแหละ เพราะหมู่บ้านโคเว่นนะครับเป็นที่อยู่ปัจจุบันของเลนพระเอกของเรานั่นเอง เพราะว่าเจ้าซิกาเนียสนะครับต้องการที่จะมอบสิ่งประดิษฐ์ให้กับเลนตามที่ซีรีส์ต้องการ ตัดภาพมาที่ดากอนสไป นาอูสเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมาก ที่เขาสามารถปล่อยให้ซีกาเนียสเอาหีบหลบหนีไปได้ อย่างไรก็ตามซีรีส์ในตอนนี้ได้พลังหมดลงไปแล้ว และสุดท้ายการมีชีวิตอยู่ของซีรีส์ก็ยังเป็นปริศนา การล่มสลายของ New Dragon Spike The Nether Horde นับเป็นครั้งแรกที่อำนาจจากต่างโลกพยายามจะยึดครองส่วนหนึ่งของ The End ไอ้เจ้า New Dragon Spike นะครับก็คือสถานที่ที่สู้รบกันนั่นแหละ และในเวลานี้ New Dragon Spike ที่เป็นเมืองหลวงของ Ender Watcher ก็ถูกกลุ่ม Nether Horde ยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ Enderman ที่รอดชีวิตก็ถูกกดขี่เป็นทาสของนาอูส และชัยชนะของ Nether ในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวแรกในการสร้างอาณาจักรเนเธอร์ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง แล้วเราก็เดินทางมาถึงเหตุการณ์สุดท้ายของอีเวนต์นี้กันแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็คือเหตุการณ์ที่ซีกาเนียสได้หนีไปที่ Overworld นั่นแหละซีกาเนียสได้ไปที่ Overworld เพื่อเตือนเลนและก็สเตลล่าและกำชับให้พวกเขานั้นได้ตามหา End Crystal ซึ่งซีรีส์ได้กระจายไปทั่ว Overworld แล้ว และเหตุการณ์เหล่านี้นะครับก็นำไปสู่ในนิยายซีซั่นสาม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Event Fall of New Dragon Spike อีเวนต์นี้นะครับเป็นชัยชนะของกลุ่ม Nether Horde อย่างขาดลอย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่แทบไม่มีบทเลย แต่ว่ามีชื่อในอีเวนต์นี้นั่นก็คือลอร์ดคาร์ลอสมันมีหลายชื่อครับ จะเรียกว่า Dragon Lord คาร์ลอสก็ได้ หรือว่า General คาร์ลอสก็ได้เหมือนกัน ที่ผมพูดถึงมันเนี่ยเพราะว่าผมชอบดีไซน์มันมากเลย และในปัจจุบันนะครับลอร์ดคาร์ลอสเนี่ยได้ประจำการอยู่ที่โลก The End ที่ New Dragon Spike นั่นแหละลอร์ดคาร์ลอสนะครับได้เปลี่ยน New Dragon Spike ให้กลายเป็นค่ายกักกัน Enderman และก็เป็นที่ฟาร์มไข่มุกของ Enderman และหนึ่งในวีรกรรมที่ผมชอบของลอร์ดคาร์ลอสนะครับนั่นก็คือการฟื้นคืนชีพ Ender Dragon และเปลี่ยนร่าง Ender Dragon ให้กลายเป็น Nether Dragon ไอ้วีรกรรมนี้นี่แหละครับที่ทำให้เขาได้รับฉายาเป็น Dragon Lord คาร์ลอสและในขณะนี้เขากำลังฝึกมังกรเนเธอร์เพื่อให้เขาร่วมกับจักรวรรดิอีกด้วย ผมโคตรชอบเลย Nether Dragon น่ะผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะ แบบตาแดงตัวเป็นไฟอะไรประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะโหดมากเลย โอเคครับผมทุกคนและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของซีซั่นสอง part สอง ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมทุกคนนะครับ ติดตามซีซั่นสอง part สามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ